สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigliveblog และเว็บไซต์ itcoolgang.com นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Samsung Galaxy Tab S7 Plus อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการอัปเดตในรอบของเดือนมิถุนายนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าอัปเดตมาค่อนข้างหลายรอบนะครับ แต่ก็มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง ในส่วนนี้ก็จะมีการแก้ปัญหาในเรื่องของสกรีนนะครับ ว่าให้ปรับปรุงให้ rotate ได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังเพิ่มความเสถียรแล้วก็มีเรื่องของ Security นะครับ แต่เรื่องที่ผมจะให้คุณดูนะครับ มันอยู่มุมขวามือตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ 5G นั่นเองครับ นี่ครับ นี่มันสามารถที่ต่อความเร็วสูงได้ระดับ 5G ถือว่าเป็น Tablet ตัวแรกๆบนโลกนี้เลยก็ที่ต่ออินเทอร์เน็ต 5G ได้ แต่ว่าคลื่นความถี่ของมันนั้นคือคลื่น 700 นะครับ ซึ่งซิมการ์ดที่เราใส่อยู่ตรงนี้คือซิมการ์ดของ dtac นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของ Data 5G ได้อย่างเต็มที่ แต่ 5G นั้นก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่า แม้ว่ามันจะมีประโยชน์ ความเร็วมันจะสูง แล้วก็ค่า ping นั้นน้อยทำให้สามารถที่จะเข้าสู่ข้อมูลได้ค่อนข้างรวดเร็ว แต่ก็อาจจะมีเอฟเฟกต์เรื่องของแบตเตอรี่ที่อาจจะทำให้มันหมดเร็วได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการ test ของเรานะครับ ผมจะ test โดยใช้ speed test อย่างเดียวนะครับ ให้คุณได้รับชม ตอนนี้เราต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ ค่า speed ของ dtac นั้นอาจจะไม่ได้สูงมากเหมือนกับคู่แข่งอื่นๆเขานะครับ แต่ว่าเรื่องของ latency นั้นผมพูดเลยว่ามันก็ไม่ได้เป็นรองใครนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยสามารถที่จะโหลดแล้วก็ใช้ latency ค่อนข้างต่ำนะครับ เนี่ยค่าจะประมาณ 15 นะครับ แล้วก็ 25 ก็ถือว่ากำลังดีใช้ได้ และถ้าใครใช้ซิมการ์ดค่ายอื่นอย่างเช่น AIS แล้วก็ TrueMove S ที่มีขึ้น 700 เหมือนกันนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ พอเครื่องมันรู้ว่าเราไม่ได้ใช้งาน Data อะไรหนักนะครับ มันก็จะสวิตช์ลงไปที่ 4G โดยอัตโนมัตินะครับ เนี่ยสังเกตอยู่นะครับ เนี่ยปุ๊บพอเขาเข้าเว็บนะครับ แล้วพอปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับ เครื่องมันก็จะสวิตช์ตัวเองลงเป็น 4G นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนั่นเอง แต่ว่าถ้าใครอยากให้ 5G มันอยู่ตลอดนะครับ ก็จะต้องกดเข้าไปใน Setting นะครับ แล้วเลือกไปที่การเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็กดไปที่เครือข่ายนะครับ นี่เลือกตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นการเชื่อมอัตโนมัตินะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ การเลือกใช้ Data ของคุณนะครับ เนี่ยมันจะมีโหมดว่า ใช้มือถือแอปมือถืออย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีให้ แต่ว่าที่จริงอ่ะให้เครื่องมันจัดการเองทั้งหมดอ่ะผมถือว่ามันจะทำได้ดีกว่านะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ตอนนี้สำหรับ Samsung Galaxy Tab S7 Plus 5G ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยทั้งตัว 256 และตัว 128 กิกตอนนี้สามารถที่จะอัปเดตเพื่อใช้งานซิมการ์ด 5G ได้แล้วนะครับ แต่เป็นคลื่น 700 นะครับ อันนี้ประกาศให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่กับ คลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ